สวัสดีค่ะ JSP มาแล้วค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาชมที่ดินในโซนเขาใหญ่กันบ้างค่ะ ที่ดิน 19 ไร่ ตำบลหมูสี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 380 เมตร ตำแหน่งที่ดินนะคะเป็นเนินเขาค่ะ การเดินทางมาชมที่ดินนะคะ ขับรถบนถนนธนรัชต์ตรงมาประมาณ 21 กิโลเมตรค่ะ เมื่อเจอไฟแดงแล้วให้เลี้ยวซ้าย ขับรถตรงไปผ่านสภอ.หมูสีและวงเวียนบ้านไร่ ตรงไปอีกประมาณ 1.5 กิโลเมตร ที่ดินอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ รูปทรงที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ หน้ากว้าง 317 เมตร ด้านขวาลึก 135 เมตร ด้านซ้ายลึก 35 เมตร และ 158 เมตร ส่วนด้านหลังกว้าง 145 เมตรค่ะ ตำแหน่งของที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่บนเนินเขาเลยค่ะ มองเห็นวิวได้รอบด้านเลย วิวของเขาใหญ่ วิวของหลวงพ่อโตด้านหลังนะคะ อยู่ห่างจากถนนมิตรภาพระยะทางประมาณ 21 กิโลเมตร ห่างจากถนนธนรัชต์ระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตร ห่างจากโบนันซ่าประมาณ 10 กิโลเมตร ห่างจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ประมาณ 6 กิโลเมตร ถนนหน้าที่ดินกว้างประมาณ 10 เมตรค่ะ เป็นลาดยาง 2 เลน ที่ดินเหมาะสำหรับทำโครงการจัดสรร บ้านพักตากอากาศ โครงการที่ดินแบ่งขาย ซื้อไว้เก็งกำไร ที่ดินแปลงนี้ตั้งขายในราคา 8 ล้านบาทต่อไร่ค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 080-289-4141 หรือ 062-464-1542 ขอบคุณทุกท่านที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ